สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ มื้อนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปอยู่ทางบ้านตอนหมู่ 7 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคายเด้อ ว่าได้มาเยี่ยมยามถามข่าวกันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ตะพัดน้ำท่วมน้ำลด เลี้ยงงัวอยู่ผู้เดียวเดียวดาย หนุ่มโสด กลับมาบัดนี้ก็โสดคือเก่าพี่น้อง นี่แหละอยู่ทงอยู่ท่ามทางบ้านตอนหมู่ 7 เป็นเฮ็ดฟาร์มงัวอยู่ท่าม เยี่ยมยาม โอ้ งัวเพิ่นมื้ออึดอยากกินเด้อพี่น้อง บ่คือบ้านทุกคนเด้ ยังมีหญ้าเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่พ่องัวเพิ่นมีแต่ตัวเหลี่ยมๆ ที่ใสเลยไหม โอ้ นางนี่ไหม คือเหลี่ยมดีแท้นางนี่ โอ้ พ่อพันธุ์ในอนาคตตัวนี้ เพิ่นเลี้ยงแต่งัวใหญ่ งัวไทย ไทยกลาง ไทยใหญ่ ปลูกหญ้าไปทางงัวพร้อม เฮ็ดเกษตรผสมผสานบ่พี่น้องผู้นอนไฮ่นอนนาเนี่ย น้ำท่วมมันอพยพไปทางอื่นแล้วบ่แม่นตัวนี้ สวัสดีครับ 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 พี่น้องบ้านต้อนครับ หมู่ 7 นาหนัง โพนพิสัย หนองคาย
ไปได้น้ำท่วมแล้วก็อยู่บ้าน
<laughs> เอาถือไม้นำเนี่ย
ไม่
ถือไม้ซื้อดอก
ไปถือไม้พร้อมพุ่นวะ
โอ้ ไม้พร้อมพุ่นเนาะ อันนั้นลูกสาวว่าท่านนั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ป้าปีไก่บ่เห็นลูกสาวไปอยู่ไสปีไก่นี่
อยู่บ้าน ถึงเทื่อเขาบ่มา ถึงเทื่อเขาก็ลงมา ถึงเทื่อเขาก็บ่มา มันยากนำลูกเขาอยู่
เดี๋ยวให้ลูกสาวเพิ่นว่ามันเพิ่นได้ไปบ้านใหม่พี่น้อง
<laughs> บ่มีดอกแม่บ้านใหม่ก็ได้ ลาบ
แม่บ้านใหม่ก็ย่านนั่นเขาเจ้าบ่เลี้ยงงัวนำบ่ได้เลย
เขาเจ้าบ่มักเลี้ยงงัวเนาะ
ว่าน้ำท่วมเบิดเอามืออย่างว่าซั่น คนมาหั่น บ่ทันบ่ได้กินน้ำคือแม่ก็บ่ฮอดเนาะ
โอ้ มันก็ท่วมอยู่ซุปีแต่ก่อนหั่น มันหาก็บ่ท่วมมานี่ 10 กว่าปีนี่มั้ง เราก็เห็นหลายปีแล้ว
เดี๋ยวเบิ่งงัวนำมัน คุณหนุ่มพี่น้อง คุณหนุ่มมันเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาผู้เดียว เพิ่นเลี้ยงงัว
คนหนุ่ม 60 ปีบ่ คนหนุ่ม
เพิ่นขายออกก่อน
คนหนุ่ม 60 ปี
ฮะ คนหนุ่มเหลือหน่อย โอ้ ขายออกสองตัวดีกว่า
ครับ ขายแล้วสองตัว ขายออกไปมันแห้งแล้งโพด
แห้งแล้งโพด
ครับ
ขายหลายปานใดงัว
ขายเจ็ด
ขายงัวพ่อพันธุ์บ่
ขายพ่อพันธุ์ ขาย 70,000 หวา
โอ้ เสียดายพี่น้อง
มาบ่ทันเว้ย
ว่าพ่อพันธุ์ไปคุบฝูงไงว่าซั่น ขายออกก่อน
เกี่ยวให้กินหั้นแหล้ว มีก็ได้
หญ้าในบ่นี่
ครับ หญ้าใน
น้ำให้กิน ใหญ่เร็วสิ
หญ้าอันนี้ใหญ่ไว ใหญ่ทันให้งัวกินอยู่
ปลาเลี้ยงปลาพร้อมพี่น้อง เลี้ยงปลาหยังเนาะครับเนี่ย ในสานี่
ปลานิล ปลาตะเพียนเฮานี่ล่ะ ไว้ถ้ากินในครัวเรือนเฮา ยามบ่ว่าได้ซื้อเขาซื่อๆ น่ะใหญ่เอ้ย ครับ น้ำขึ้นแล้วขึ้นมาไว้ ได้กะพุ้นแหล้ว ยามน้ำมีน้ำแกงน้ำหยังพุ้นแหล้ว ยามนี้บ่ได้แล้ว โอ้ย เด็กน้อยเขาปลูกเล่นๆ ผัดใหญ่อีหลียังวะ เขาปลูกเล่นๆ ผัดใหญ่อีหลี ปลูกใส่คูสามันบ่มีสิใหญ่ว่าซั่นหรอก ใหญ่โคตรโลดขึ้นปีเดียวเด้หั่นน่ะ
น้ำท่วมมีแต่พี่น้องมาเยี่ยมติว่า
ครับ พี่น้องหลาย คันยามน้ำแกง บ่แม่นแต่ไทบ้านเจ้าของนี่ บ้านอื่นก็มาเด้ เขาเจ้าอยากเห็น เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เห็นน้ำแกงหลายปีแล้วว่าซั่น น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาท่วมเฮือน มันหลั่งมาเบิ่งว่าซั่น
ว่าก็ปล่อยเพิ่นไว้นำซื่อติ
งัวเอาลงไปพุ้น จักหน่อยมันก็ลงถ้ำแล้ว มันเล็มแล้วก็ลงไปถ้ำ ไปนาปังเจ้าของแล้ว บ่เฮ็ดนานะ ลงนาเจ้าของไว้ถ้าเลี้ยงงัว ขึ้นโคกก็บ่ได้ แห้งแล้งโพด
ป่าสาธารณะบ่ครับ
ครับ เป็นป่าช้าตั๊ว
โอ้ มันอยู่ใกล้ป่าช้าเนาะ คันว่าซั่น
เขาเจ้าว่า อั่น เมื่อแลงมาหมู่บ่หลายบ่ว่าซั่น ห้วย หลายโพด แตกสวดๆ อยู่
โอ้ ซุมื้อเขาเจ้ามาเฮ็ดอยู่นี่บ่
เฮ็ด
เวลาคนตายคนหยัง
ครับ ก็อยู่ในนี่แล้ว
โอ้ ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่านอนได้จังได้หมู่บ่หลายบ่ว่าซั่นก็ธรรมดานี่แหละซั่นดอกก็อยู่
ลึงเนาะ
ลึงไผลึงมันติว่าซั่นแหละ
ป้าเป็นนั่นป้าน ซื้อไว้นั่น
ปลาธรรมชาติภาษา
โอ้โหอยู่
ไกลลงมาบ่เห็นว่าเมียมเทะเลอยู่นี่เมียมเทะเลอยู่นี่บ่ได้มาเส้นนี้บ่
บ่ได้มาแล้วอ่ะพี่
โอ้มาทางนั้น
โอ้ โอ้ยใส่สูตรเป็นนอนอยู่
นี่เมมก็อยู่ติดที่หนทางนี่เราก็ไกลขึ้นไกลลงอยู่ก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
ฮะ
ว่าสิไผสิมาบอกเลขก็บ่เห็นมาจักเทื่อไผตายก็ได้
ไปอยู่มันเนาะ เพื่อนก็บ่มีเสียงหยังวูบวาบมี
บ่มีหยังจักเทื่อ
โอ้ลึงเนาะ
มาอยู่นี่3 ปี4 ปีนี่ก็ปกติอยู่
โอ้ยต่างว่าเนาะบัดแกก็ป้าซาได้นี่ไหม เอาบ่เพียงดอกต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่
เพิ่นไปแล้วก็ไป
เพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็อยู่เพราะเพิ่นเฮาก็อยู่เพราะเฮาเนาะ
โลกมัน เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องทางบ้าน
ครับผม
ตอนหมู่เจ็ด ตำบลหนังพ้นพิสัยหนองคายโอ้ยหม่องอยู่เพิ่นก็เป็นตาอยู่ตาเศร้า น้ำมาท่วมมังหัน วานเพิ่นได้ผู้อยู่มาอยู่นำใหม่แล้ว อยู่โสดที่เรา
สำบายแล้ว
มีแต่พี่น้องทั้งฝั่งลาวเพิ่นเปิดใจผู้แต่ผู้สาวไอ้หนุ่มทั้งนี้บ่เปิดใจบ่
มีผู้มาอยู่นำดอกเขาแล้ว
ญาติเลี้ยงงัวติ
การเลี้ยงงัวการเลี้ยงงัวซุมื้อนี้
มันแห้งมันแล้ง
เด็กน้อยซุมื้อนี้เขาบ่เลี้ยงงัวแล้ว
เออ
อยู่ร้านอาหารพุ่น
ครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนนำเนี่ย ในการเดินทางไปถ่ายคลิปไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องน้องจังซี่ล่ะ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องคนทำงานคนใส่แรงงาน เพราะว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผม สวัสดีครับ